คลิปนี้มี suv มือสองครับ ออกแบบสวยนะครับ สภาพเยี่ยมมากนะ มานำเสนอนะครับอ่ะยังไงไปดูกันเลยครับ suv มือสองนะครับ คันสวยคันนี้เป็นเจ้าตัว Mazda นะครับ cx5 นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ รุ่นย่อย S นะครับนะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดราคานะครับ ยอดการผ่อนกันนิดนึงนะครับ รถคันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ ซื้อออกรถนะครับ ดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รายละเอียดการผ่อนนะ สี่สิบแปด งวด ตกงวดละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ หกสิบ งวด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และ เจ็ดสิบสอง งวด ตกงวดละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราวิวรถคันนี้ครับ ในส่วนของภายในรถคันนี้กันครับ ว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ มาในส่วนของภายในครับ เริ่มจากด้านหลังนะครับ นี่คือสภาพที่เห็นเป็นๆเลยนะครับ เบาะหลังรถคันนี้ใช้งานได้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ผมมีที่วางมือนะครับ ตรงกลางนะ รถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บานนะครับนะ ใครหาเอาไว้ใช้นะครับ กับครอบครัวผมว่าเหมาะเลยครับ เป็นรถที่ใช้ภายในครอบครัวได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือเบาะหน้านะครับ เบาะหน้าก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ มีที่วางแก้วมีเกียร์รถคันนี้มีในส่วนของจอกลางนะครับ เอาไว้ใช้ในส่วนของกล้องหลังนะครับ และ NAVIGATOR นะครับ นี่แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แอร์เย็นวิทยุดังนะครับ รถคันนี้คอนโซลเดิมไม่เคยถอดออกมานะครับ กับไมล์รถคันนี้ครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราดูรถคันนี้ในแต่ละมุมกันเลยครับ สำหรับในแต่ละมุมของรถคันนี้นะครับ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับนะ ตั้งแต่หน้าจดหลังเลยนะครับ รถคันนี้ด้านหน้าออกแบบมาหล่อๆนะครับ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ผมมีกระจังหน้าโครเมียมนะ ด้านข้างรถคันนี้จะเห็นนะครับ บริเวณชายหรือซุ้มล้อจะมีไฟเบอร์นะครับนะ ตัดกับสีขาวทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ด้านล่างของรถคันนี้ครับ สวยๆนะครับ มี Parking Sensor ให้มา Parking นี้ให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ รวมถึงสปอยเลอร์รถคันนี้และมีกล้องหลังติดมาด้วยนะครับ และ ประตูหลังบานใหญ่นี้เป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับ มาในส่วนของด้านในรถคันนี้ครับ พวงมาลัยหุ้มหนังเต็มมือนะครับนะ วิ่งมา เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับ พวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชัน สอง ก้านนะครับนะ สอง ก้าน สอง ด้านซ้ายและขวานะครับ อ่ะ สภาพของคอนโซลอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยถอดมานะครับ กล้องมองหลังมีนะครับ ในส่วน NAVIGATOR ก็มีมาให้ติดมานะ รถคันนี้ครับ ในส่วนของที่วางเกียร์นะครับ อ่า สวยนะครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ ในส่วนของเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เบาะปรับระดับไฟฟ้าทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับนะ ใครหารถทรงนี้อยู่นะครับ และสภาพได้นะครับ และเป็นรถบ้านนะครับ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน โล มองคันนี้ไวนะครับในส่วนของแอร์หลังมีให้นะครับ Memory Seat มีมานะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ คันนี้การันตีสภาพนะครับอ่ะใครสนใจยังไงติดต่อรถดีอยากขายครับ ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ ครับ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ยินดีนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะครับอ่ะหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงรถคันนี้ หัวน็อตเดิมนะ ไม่เคยขยับมานะครับอ่ะยังไงโทรมาปรึกษาเรื่องจะจัดไฟแนนซ์นะครับ รวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อนะครับ รถดีอยากขายกุญแจหลักมีกุญแจสำรองก็มีมาให้นะครับ ใครหา suv นะครับ โดยเฉพาะ cx5 สีขาวคันนี้นะครับ มองคันนี้ไว้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจได้เลยนะครับอ่ะขอบคุณครับที่ติดตามมาจนจบคลิปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปรถยนต์คลิปหน้าครับ มือสองคันไหนเป็นยังไง สวัสดีครับ